โชเซ่ มูรินโญ่ เปิดใจเบื้องหลังปฏิเสธคุมทีมชาติอังกฤษ ความลับที่ไม่มีใครรู้จนถึงวันนี้ ก่อนชมคลิป รบกวน กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ โชเซ่ มูรินโญ่ เปิดใจเบื้องหลังปฏิเสธคุมทีมชาติอังกฤษ ความลับที่ไม่มีใครรู้จนถึงวันนี้ โชเซ่ มูรินโญ่ เปิดเผยว่าเขาเคยได้รับโอกาสให้เป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ แต่เลือกที่จะปฏิเสธเพื่อโฟกัสกับการคุมทีมในระดับสโมสร ก่อนที่ฟาบิโอ คาเปโล จะได้รับการแต่งตั้งในปี สองพันเจ็ด มูรินโญ่ อายุ หกสิบเอ็ด ปี ปัจจุบันไม่มีสโมสรหลังจากออกจากตำแหน่งหัวหน้าโค้ชของโรม่าในเดือนมกราคม ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมกับสโมสรต่างๆ เช่น ปอร์โต เชลซี อินเตอร์มิลาน เรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ท็อตแนม ฮอตสเปอร์ และโรม่า มูรินโญ่ถูกมองว่าเป็นผู้ที่มีศักยภาพสำหรับการเป็นผู้จัดการทีมชาติในอนาคต เขาเคยปฏิเสธโอกาสในการจัดการทีมชาติบ้านเกิดของเขาเอง และได้รับการกล่าวถึงเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของเซาเกต เมื่อเขาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ อย่างไรก็ตาม หากอังกฤษติดต่อเขาหลังจากการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรปปีนี้ จะเป็นครั้งที่สองที่มูรินโญ่ปฏิเสธตำแหน่งนี้ เนื่องจากเขาอธิบายว่าเขาได้รับข้อเสนอก่อนที่คาเปโลจะได้รับการแต่งตั้งในปี สองพันเจ็ด ในการสัมภาษณ์พิเศษกับริโอ เฟอร์ดินานด์ มูรินโญ่ได้แสดงความเชื่อมั่นว่าทีมชาติอังกฤษในปัจจุบันมีศักยภาพที่จะยุติการรอคอยเพื่อคว้าถ้วยรางวัลใหญ่ โดยเฉพาะจูดเบลลิงแฮม ที่เขาชื่นชมว่าเป็นเด็กจากโลก และเป็นตัวแทนของรุ่นใหม่ที่มีความแตกต่าง เฟอร์ดินานด์ได้แสดงความตกใจหลังจากทราบข่าวว่ามูรินโญ่อาจจะเป็นโค้ชของทีมชาติอังกฤษ โดยเขากล่าวว่าหากคุณเป็นโค้ชเราคงชนะบางอย่างเป็นแน่ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ